ปัญหาเมื่อตั้งแต่ปี54ปี54คือคัดจมูก ใช่ไหมฮะ คัดจมูกซ้ายหายใจไม่ออกประมาณพฤศจิกาอ่ะไหนลองเล่าอาการให้ฟังหน่อยสิครับว่าครั้งแรกที่รู้สึกผิดปกติคืออะไรฮะ
มีเลือดออกค่ะ
มีเลือดออก
มีเลือดเหมือนเลือดกำเดาออก
ที่จมูกเลย
ค่ะออกมาเป็นก้อนเลือดไหลออกมาเลย
ตอนแรกก็คิดว่าเป็น
ตื่นนอนมาก็คิดว่าเป็นเลือดกำเดาไหล
อืมอืม
พอมาพฤศจิกาปี54ก็หายใจไม่ออก แน่นจมูก
ทั้งสองข้าง
ค่ะไม่มีน้ำมูกนะคะ
ไม่เป็นหวัด
ไม่มีน้ำมูกไม่มีหวัดไม่มีจาม
อืม
แล้วก็หายใจไม่ออกข้างเดียวค่ะ
ออกเป็นข้างเดียว
ข้างเดียวก็ทานยาก่อน ยังไม่ไปหาหมอทานยาอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่หาย
อืม
เพราะว่ารู้สึกทานยาแล้วมันไม่ดีขึ้นเลย
ไม่มีอาการอะไรดีขึ้นอ่าอ่า
ไม่มีโล่งเลยยังไม่มีโล่งเลยก็เลยหาหมอ
ครับ
แรกๆก็ เอ็กซเรย์
ส่องกล้องเข้าไป
เฉยๆค่ะ
อ๋อเอ็กซเรย์อ่า
เอ็กซเรย์ใช้เครื่องนะคะ
ครับ
ก็ตรวจว่าเป็นผนังโพรงไซนัสอักเสบ
อืม
ยังไม่ทราบว่าเป็นมะเร็ง
อืมอืม
ตรวจเสร็จแล้วก็ทานยา อยู่ประมาณเกือบ2 เดือน
อืมฮึ
ก็ทานยาแก้อักเสบทานตลอดเลย
ครับ
ทานตลอดเลยเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์แล้วก็หยุดอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทานอีกอาทิตย์หนึ่งก็ทานอีก
อืมอืม
ก็เป็นอยู่แบบนี้เกือบ2 เดือน ก็ไม่หาย
อืมอืม
ก็เลย เปลี่ยนหมอ
อ่าฮะ
พอเปลี่ยนคุณหมอ ก็ตรวจครั้งแรกก็ ส่องจมูกปกตินะคะยังไม่ส่องกล้องส่องจมูกปกติก็ให้ยามาทานแล้วอีก2
ครับ
อาทิตย์นัดใหม่
อืม
พออีก2 อาทิตย์นัดใหม่เขาส่องที่คอและ
อ่าตอนนี้ส่องไปที่คอ
ส่องที่คอส่องกระจกที่คอแล้วจะเห็นว่ามีก้อนเนื้อ
อ่าคราวนี้เห็นก้อนเนื้อเลย
ค่ะคุณหมอเห็นก้อนเนื้อที่คอ ก็เลยสั่งส่องกล้องที่จมูก
อืม
พอส่องกล้องที่จมูกก็พบว่าเป็นก้อนเนื้อแต่ยังไม่รู้
ขนาด
ยังไม่รู้ค่ะยังไม่รู้
อืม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 
พอส่องกล้องเสร็จก็ นัดไปตรวจชิ้นเนื้อเพราะว่าต้องพอเห็นก้อนเนื้อแล้ว
ไปเจาะ กะจะไปเจาะอ่าอ่า
ก็ต้องตรวจชิ้นเนื้อละว่ามันเป็นเซลล์อะไร
ครับ
มันเป็นก้อนเนื้ออะไร
อืมอืม
พอ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์
ครับ
ก็เลยตรวจไม่ได้ก็เลยต้องนัดวันจันทร์ตรวจชิ้นเนื้อวันจันทร์
อืม
พอตัดชิ้นเนื้อวันจันทร์ปุ๊บ
รู้ผลเลยไหม
ตัด
รู้ผลเลยไหมฮะ
ยัง ค่ะยัง
ยังไม่รู้ผลอ่า
จะรู้ผลวัน ศุกร์
ประมาณวันศุกร์
ก็ วันจันทร์ตรวจชิ้นเนื้อแต่ชิ้นเนื้อไปปุ๊บเนี่ย ก้อนมะเร็งมันโตอยู่แล้ว
ครับ
มันก็พอถูกตัดไปแล้วมันโตขึ้น ใหญ่ขึ้น
<laughs>
พอที่รู้ว่าใหญ่ขึ้นเพราะว่าวันจันทร์วันพุธตามองไม่เห็น
โอ
ตาข้างที่เป็นนะคะ
้
ตาข้างนี้ค่ะ จะตรงกลางจะมืด
เหมือนมีอะไรมาบัง
เหมื อนมีฟิล์มมาบัง
เออ
ตรงกลางจะมืดแล้วก็จะเห็นรอบๆเป็นสว่าง
คุณปูเป้ก็เลยคิดว่า ชิ้นเนื้อมันใหญ่ขึ้นด้วย
ใช่ค่ะมันโตขึ้นไป
มันมีผลมาถึงสายตา
ก็ เลยไป admit ค่ะพอมา admit เกี่ยวกับเรื่องตา
ครับ
นะคะก็คุณหมอจอประสาทตาก็มาดูคือว่าด้านหน้าปกติ
อืม
มันไปกดทับจอประสาทด้านหลัง
อ๋อฮะ
ทำให้เรามองไม่เห็นเห็นไม่ชัด
อืม
มันจะมืด
อืม
คุณหมอก็เลยสั่งทำ MRI สแกน
อืม
MRI สแกน วันพุธใช่ไหมคะ
ครับ
วัน จะรู้ผลตอนเย็นเพราะว่าไปตอนนั้นเย็นแล้วไปช่วงบ่ายก็รู้ผลมาตอนเย็นแล้วบวกกับว่าชิ้นเนื้อเนี่ยมันต้องรอถึงวันศุกร์
อ่าฮะ ถึงจะรู้ผล
มันต้องเอามาประกอบกันค่ะ
ประกอบกันเออ
ก็เลยโทรศัพท์ไปให้คุณหมอดูให้คุณหมอก็ดูให้จากโทรศัพท์ไปถามที่โรงพยาบาลที่ตรวจ
ครับ อืม
ก็ผลก็มาคืนนั้นแหละ
ว่า
เป็นมะเร็ง
มะเร็ง
แล้วก็ขั้นที่สอง
ขั้น ที่สอง
เพราะมันลาม ไปกดทับจอประสาทตา
อือฮะ
แล้วก็ก้อนมันใหญ่3 คูณ 5 เซน จากผล
เอาละ
MRI
อืม
แล้วก็จากผลตรวจชิ้นเนื้อเป็น เซลล์มะเร็ง squamous epithelium cell
อืม
ก็ตกใจไง <laughs> ถ้าต้องให้เคมีบำบัดต้องฉายแสง35 ครั้ง
แล้วคุณปูเป้ก็โอเค
ค่ะ
ไม่รู้จะตอบยังไงละ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ได้แต่ว่าจะต้องทำ
ทำตามที่คุณหมอบอกอย่างเดียว
อืมแล้วทำเป็นแล้ว พอเริ่มต้นทำแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ เอาตอนแรกเนี่ยต้องนัดก่อนเพราะว่ากว่าจะตรวจ สุขภาพเสร็จ
ครับ
แล้วก็หมอก็สั่งให้เคมีบำบัด วันจันทร์หาคุณหมอใช่ไหมคะวันพฤหัสให้เคมีบำบัดเข็มที่หนึ่ง
ครับ อือฮึ
พอให้เคมีบำบัดตอนช่วงระหว่างอาทิตย์ที่ตรวจเนี่ย ช่วงระหว่างที่ให้ก่อนที่ให้เคมีบำบัดเนี่ย ก็ เปิดอินเทอร์เน็ต
อืม
หาแล้วก็พี่ชายเขาแนะนำ พี่ชายเขาเปิดอินเทอร์เน็ตหา
ครับ
ว่า จะมีอะไรช่วย
ช่วย
เขาเหมือนเขาพี่ชายเหมือนกับว่าเขาเคยได้ยินว่ามีสารสกัดตัวหนึ่งจากมังคุดเนี่ย ก็เจอค่ะเจอบิมก็เขาก็ให้เรา
Operation BIM
search เหมือนกันให้เราหาดู
ลองศึกษาดูด้วยแล้วกัน
ว่า ค่ะเขาก็ส่งเว็บมาให้ดูเขาส่งเว็บมาให้ดูแล้วก็ให้เราดูรายการใน
อ่าฮะ ครับ อืม
ลิงก์ของ Facebook
อืมอืม
รายการสุขและสวยมันจะมีลิงก์ของ Facebook เราก็ดูดูแล้วก็โอเค
ครับครับ
โอเค
ลองใช้คู่กันไปดู
คือ ค่ะ
เริ่มต้นการรักษาด้วยการให้เคมีบำบัดเข็มแรกผมมีข้อมูลว่า มีอาการอยู่บ้างนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ได้คือเริ่มทานบิมตอนไหนฮะ
เริ่มทานบิมตั้งแต่หลังเข็มแรกเลยค่ะ
หลังเข็มแรก
ค่ะพอให้เคมีครั้งที่หนึ่งก็ได้ก็เริ่มทานบิมเลย
เริ่มทานเลยทานยังไงฮะ
3 เม็ด3 เวลา
3 เม็ดก็คือเช้ากลางวัน
3 แคปซูลเช้า ค่ะ3 เช้ากลางวัน3เย็นก็3
ก่อนนอน พอหลังจากเข็มแรก
เข็มแรกไปแล้วก็มีอาการเลย3วัน
คลื่นไส้อาเจียน
มีคลื่นไส้มีอาเจียนมีปวดขา
ปวดขาก็คือเป็นเหมือนอาการทั่วไปของคนที่ให้เคมีบำบัดแบบนี้แต่พอเริ่มทานบิม
ค่ะปวดเมื่อยปวดขาค่ะ เป็นอยู่ 3 วัน ค่ะ ท้องเสีย พอทานบิมไปก็ทานทุกวันนะคะ
อืม
ทานไปพอให้3 อาทิตย์ให้เข็มเข็มหนึ่ง
อืม
ไม่มีการเลย ไม่ปวดเมื่อยไม่ปวดขา ไม่ท้องเสียไม่อาเจียนยาแก้อาเจียนทานไป1 เม็ด ครั้งแรก
อืม
นะคะเพราะว่ามันเป็นแค่3 วัน
อ่าฮะ
ทานไป1 เม็ดเพราะว่าอาเจียนแค่ครั้งเดียว
ครับ
พอแต่ปวดขามีปวดขาปวดเมื่อยปวดตามกล้ามเนื้อ
อืมอืมอืม
พอมาเข็มที่2ก็ทานมา3 อาทิตย์
ครับ
ไม่มีอาการพวกนี้แล้ว ทำงานได้ทำอะไรได้ปกติน้ำหนักขึ้น
เข็มสามเข็มสี่เข็ม
ค่ะ
ก็ยังทานอย่างนี้
อ๋อ พอเดี๋ยวต้องบอกนิดหนึ่งพอให้เคมีบำบัดประมาณเข็มที่2พอเริ่มนั้นต้องให้ฉายแสงแล้ว
อ่าก็เริ่มมาฉายแสง
ค่ะฉายแสงแล้วแล้วก็ทานบิม9 เม็ดวันละ9 เม็ดแล้วก็ทานน้ำมังคุดวันละครึ่งถุง
ครับ
ค่ะบางวันก็1 ถุงแล้วแต่
อืม
ว่าทานได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็พอฉายแสง
ครับ
ทีนี้ฉายแสงร่วมด้วยเนี่ย แรกๆก็ไม่เป็นไรน้ำหนักขึ้นอยู่
อืม
แรกๆก็ไม่เป็นไรน้ำหนักขึ้นก็ทานอาหารได้ปกติ
อืม
น้ำหนักขึ้นจาก50 54
โอ้ <laughs> ดูเหมือนจะดีนะฮะ
ค่ะดูเหมือนจะดี
<laughs> ดูเหมือนจะดี
ค่ะพอฉายแสงประมาณสักครั้งที่
ครับ
14-15 เริ่มเจ็บคอมาก เจ็บคอมากเจ็บแบบ
อืม เพราะมันฉายลงมาทั้งหมดเออเออ
กลืนน้ำก็ลำ ค่ะค่ะ กลืนน้ำก็เจ็บ
ครับ
ก็เริ่มทานอะไรไม่ได้
แต่ขณะนั้นก็ยังทาน
เริ่มทานข้าวไม่ได้
ตอนนั้นก็ยังบิมอยู่
ค่ะละลายน้ำดื่ม
อ๋อใช้วิธีละลายน้ำดื่มเลย
แกะแคปซูลแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็ดื่มกั
อืม
นจ่ายใส่น้ำน้อยๆแล้วก็ดื่มเลย
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ ช่วงนั้นจะทานน้ำมังคุดเยอะแหละ
ครับ
เพราะว่าทานอย่างอื่นไม่ได้
อืม
แล้วก็ ทานเป็นพวก น้ำผลไม้ ปั่นเนื้อผลไม้
ครับ
ค่ะ แล้วก็ น้ำหนักตัวก็ลด พอเริ่มทานไม่ได้น้ำหนักตัวก็ลดอาทิตย์ละ 2-3 โล
อืม
อาทิตย์ละ 2-3 โลช่วงฉายแสงมันก็จะเหลืออีกประมาณ20กว่าครั้ง
ครับ
มันก็ใช้เวลาฉายแสงทั้งหมด35ครั้งใช้เวลาประมาณ2 เดือนครึ่ง
อ่าฮะ
ก็พอมิถุนา ก็ฉายแสงเสร็จ ก็ประมาณอีกสัก เดือนหนึ่งได้ค่ะ ถึงจะเริ่มทานอะไรได้
จากกรณีของคุณปูเป้เองเนี่ยณตอนนี้เนี่ยสุขภาพแข็งแรงดีแล้ว
ครับ
นะครับBIM เข้าไปช่วยในเรื่องของ ลดอาการของอาการข้างเคียง
ครับ ความมั่นใจของผมมีเต็มร้อยว่าประสิทธิภาพของเราในการดูแลสุขภาพเขาทำให้เขากลับมาสู้กับโรคร้ายด้วยตัวเขาเองได้ของเราไม่ใช่ยาที่ไปวิ่งไล่จับฟัน
อืม ครับ
ฆ่าเซลล์มะเร็งนะครับของเราก็เพียงว่าไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวสร้าง TH1 TH17 ซึ่งจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวนักฆ่าเรียกว่าแมคโครฟาจพวกนี้
ครับ
killer cell อีกทีหนึ่ง
อืม
เม็ดเลือดขาวพวกนี้ก็จะเป็นทำหน้าที่วิ่งไล่ฆ่าเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นเซลล์ผิดปกติในร่างกายเพราะฉะนั้นมันจะเลือกฆ่าเฉพาะเซลล์ที่ผิดปกติ
อืม ครับ
ฆ่าเซลล์ที่ไม่ใช่เซลล์ปกติในร่างกายเท่านั้นเพราะมันจะไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย
อืม
ซึ่งต่างจากวิธีการรักษานะครับวิธีการรักษาอื่นก็คือใช้ครอบจักรวาลครอบคลุมหมดนะฮะ
เหมารวม
เหมารวมเพราะฉะนั้นมันไม่มี selective มันไม่เลือกเพราะฉะนั้นการที่มีผลข้างเคียงก็คือว่ามันจัดการไอเซลล์ที่มันอยู่รอบๆหมดนะนี่คือสาเหตุเพราะฉะนั้นตรงนี้ในขณะที่เราไม่เคยมีความรู้ว่าเราอาจจะสามารถเลือกฆ่าเซลล์ที่มันผิดปกติจากตัวเราได้
ครับ อืม ครับ
เราก็ต้องใช้วิธีการแบบเหมารวม คือเอาระเบิดลงเลย
อ่า เป็นบอมเลยฮะ
เป็นบอมเลยนะฮะ
ปูพรม
ทีนี้ถ้าหากว่าเมื่อเรารู้ว่าเราสามารถที่จะเลือกจัดการกับเซลล์มะเร็งโดยปล่อยให้เซลล์ปกติในร่างกายอยู่อย่างมีปกติสุข
ครับ
เราควรจะเลือกอย่างนี้ไหม
ถูกต้องอืม
นะครับ นั่นก็คือผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดประโยคหลังๆเนี่ยคงจะได้รับออกอากาศ ได้ครับไม่ผิดครับ